นี่นะครับ YouTube จ้องกันเต็ม อ๋อวิวหลักล้านเนาะ YouTube จ้องเกือบ10ช่องนะครับตอนนี้ โหช่างพงถึงกับนั่งลงเลยนะครับ
ไปเอาวิวหลักล้านนะคะนี่ตอนนี้นะคะ
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ หมอหนุ่มไม่สนใจครับ หมอหนุ่มชิลมากเลยนั่งหัวเราะอยู่คนเดียวเลยสงสัยสูบซ่ามากด้วยนะ
10คลิปพี่รอโหลดอยู่ โหลดไม่ทันแล้ว
โอ้ช่างพงดูอะไรนะครับเดี๋ยว มีอะไรเนาะ
โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ
YouTube เกือบ10ช่องนะครับตอนนี้กำลังจดจ้องอยู่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าพี่ๆเขาดูอะไรกัน
ต้องออกไปไกลๆนะครับ
ดูลีลานะลีลา เดี๋ยวเราดูกันบ้างนะครับ
โอ้ ตรงนี้สวยจริงๆนะครับพี่น้อง
มุมนี้จะสวย
นี่นะครับ
เห็นแล้วนะครับ
สวยมากนะครับพี่น้องทุกท่าน
โอ้ปรากฏการณ์นะครับ มองดูนะครับเป็นรูปอะไรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับคลิปนี้ เหมือนมี
โอ้รถมาแล้ว
เศียรพญานาคนะครับครอบอีกชั้นหนึ่งของปู่ปาริจิตนะครับ เหมือนพญานาค9เศียรนะครับกำลังครอบขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งของปู่ปาริจิต นี่ครับดูกัน พี่เทีย พญานาคกำลัง อยู่บนหัวปู่ปาริเศียรปู่ปาริจิต สวยงามนะครับ
เขาเลย
ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแล้วแต่มุมมอง
ดูสิคะจ้องกันถ่ายกันนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายหลวงปู่อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ
เขาเลยเนาะ ไอ้ที่แสงส่องลงมาน่ะคล้ายเขาเลยอ่ะ
เราผมดูอ่ะ
จ้องอยู่ข้าว เขาเคยมีปรากฏการณ์มาแล้วครั้งหนึ่งตอน
นี่ครับ เหมือนมี เศียรพญานาคนะครับ ข้างล่างลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเขาลงมานะครับ เขาของปู่ ข้างบน ตรงนี้จะเป็นเศียรนะครับ เป็นซ้อนนะครับ ของปู่ปริจิตรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมเนาะ
อยู่นะครับอยู่นานมากเลยครับ
เกิดปาฏิหาริย์นะครับเกิดปาฏิหาริย์ตอนนี้
มีทีบด้วยนะ
นี่ครับพาให้ดูบรรยากาศยาวๆเลยนะครับ ย่าสวัสดีครับ มีปรากฏการณ์นะครับ ตอนนี้ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นี่ครับเก็บบรรยากาศให้พี่ FC ดูกันยาวๆเลย ครับสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก
เรามองว่าปาฏิหาริย์ปรากฏการณ์อะไรนะครับ มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ละไมนะครับ เมื่อสักครู่ก็ถ่ายรูปกันแล้วสวยงามมาก นี่กล้องพี่แดงนี่ถ่ายดึงลงมานี่ เห็นแม้กระทั่งภูเขาไฟอะครับ กล้องเขาชัดมากนะครับ ก
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ
พี่แดงเขาสั่งให้ไปยืนตรงกลวยหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ นี่ชาลี กดมือให้กล้องครับ ยิ่งชัดอีกเลยยิ่งชัดนะครับอีกเอ้า
เสือวิ่งใหญ่แล้วตอนนี้ เสือวิ่ง100 เมตรนะครับ
เขาบอกทางนี้สวยมาก สวยมากนะครับนี่ มาดูมุมนี้ต่อนะท่าน
อ้วนวิ่งอ้วน บรรยากาศล่าสุดนะครับ โอ้ เจ้าฮะ นี่เนาะบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ลานปู่ปาริจิตนะครับก็เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็แก๊งจำปานะครับมาแล้ว
มันเป็น
ทำทีมโดยเจ๋งนะครับ
กินหรอ
กินยัง
มาฝรั่งกินนี้นึงกินนะ กินนะ จะมาเลย เหลือนี่กินนะ หมู
ปลาจิมกำลังวิ่งออกกำลังกายนะครับ
คนละอย่างนี้ ขาอ่อนเลย
นักวิ่งมาแล้ว สุดยอดนะครับนี่นะครับ อายุไม่ใช่อุปสรรคนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับบรรยากาศล่าสุด ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ว่าตะกุย